ฮะ โอ้ยไม่เอา
หมาห่างเลยลองดิลองจับให้ดู
ไม่เอาไม่เอาไม่เคย ไม่เคยไม่เคย
แย่ก่อนนี่ แย่
แย่นี่มันพุ่งใส่เลยปะ
ไม่พุ่ง
พุ่งดิ
พุ่งพี่มันต้องฉกแหละ
จ้องอยู่
ไหนไม้ไปไหนวะนี่ไม้ยืมไม้ก็แย่ให้พุ่งดิ
มัน มันพุ่งอยู่แล้วมันพุ่งอยู่แล้ว
ก็แย่มาทางนี้เป็นทราย
โอ้ไม่เอา
สู้
<laughs> อันนี้มาจากไหนครับเนี่ย
ในนาลากมา
ในนาเมื่อกี้เลยนะ
เมื่อกี้เนี่ย
โหดีนะไม่โดนรถเกี่ยวสอยเอา โหมันกัดเจ็บเหมือนกันนะพี่
เอา
ปล่อยไหม
<laughs> อันนี้ เซียน มันไม่เป็นไรหรอกแต่ว่ามันเสียว <laughs> ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ โอ้โหดีนะไม่โดนรถเกี่ยวย่ำเอา อ๋อเห็นใช่ไหม เกือบไม่รอดแล้วไหมล่ะไป กินหนูดีใช่มันก็มีหนูนั่นแหละมันก็เลยมากินเนี่ย
หนูเนี่ยมันกินเจียนเลยเนี่ย
อันนี้หลามหรือเหลือมครับ ไป ตามธรรมชาติ ไปแล้ว